ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเราเมืองชื่นบาน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็เอาเป็นว่า ปีนี้ ในบรรยากาศของการชิมอินทผลัมได้ทานกันอย่างทั่วหน้าไหม <laughs> ถามเป็นคำถามที่ต้องถามนะครับบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยก็ได้กินหลากหลายสายพันธุ์อยู่ แต่บางคนก็หลายคนก็บอกว่าไอ้สายพันธุ์ที่วิเชียรทำเนี่ยไม่เห็นได้กินเลย <laughs> เออมันหมดไปนะครับ
แดงขนาดนี้สิท่านผู้ชม <laughs> โคไนซี่โคนี้เอา สะดุดตัวเองนะเชียน นะครับ เอาโคไนซี่ท่านผู้ชมสีแดงแดงลูกใหญ่ๆนะแต่ก็ต้องเรียนกันบอกว่าเอกลักษณ์ของเรา นะครับโคไนซี่เนี่ยก็คืออาจะมีฝาดน้ำนิดๆนะ และก็จะหวานชุ่มคอตามเลยล่ะนะครับฝาดน้ำนิดๆหวานชุ่มคอตามนั่นก็คือเอกลักษณ์ของโคไนซี่นะครับท่านผู้ชม อินทผลัมสายพันธุ์โคไนซี่เนี่ย ตอนที่แก่จัดจะหวานกรอบอร่อยนะครับแล้วก็มีรสฝาดเอ่อขออภัยมีรสชาติติดฝาดเล็กน้อยติดฝาดแต่ว่าบางคนก็จะไม่รู้ว่ามันฝาดเพราะมันหวานมาก หวานฉ่ำขึ้นมาอร่อยนะครับหวานกรอบอร่อยแต่เวลาที่เราปล่อยให้ถึงจนเขาสุกไปแล้วเนี่ย ท่านแช่ตู้เย็นเอาไว้เนื้อเขาเนี่ยโอ้โหไม่เละครับ จะนึบๆหวานชื่นใจสดชื่นเลย เออความอร่อยแบบนี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้โคไนซี่ท่านผู้ชมนะครับมีไว้สวยงามกรอบอร่อยเลยท่านผู้ชมครับ
นี่โคไนซี่ท่านผู้ชมครับน่าโคไนซี่ ได้เห็นต้นกันสวยเลยนะครับ ได้ต้นตัวเมียนะ เตรียมจัดส่งให้ท่านนี่คือโคไนซี่ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมต้นสวยต้นใหญ่นะ ให้ได้ดูให้ได้ชมกันเลยนะครับ นี่ ต้นอินทผลัมโคไนซี่สีแดง แดงเข้มแดงเข้ม นะครับฝาดน้ำนิดๆหวานชุ่มคอตามโอ้โหหวานอร่อยมากนี่โคไนซี่สายพันธุ์ดีอ่ะสายพันธุ์หนึ่งแหละนะครับ ไปแล้วไม่ได้ผิดหวังกันเลยนะนี่ฮะโคไนซี่ เห็นไหมท่านผู้ชมต้นสวยนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะดูกันใกล้ๆดูเห็นกันชัดๆจะได้รู้ว่า เห็นไหมต้นเขาใหญ่ขนาดไหน นะครับ โคไนซี่นะครับ นะฮะ ต้นสวยต้นใหญ่เลยนะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ <laughs> เออรู้สึกจะต้านทานโรคได้ดีด้วยเนี่ยนะ แต่การพัฒนาของเรามันก็ต้องมีอย่างเงี้ยนะครับ นำความแข็งแรงมา เติมเต็มเข้าไปให้นะนำเอกลักษณ์พิเศษเข้ามาให้โอ้โห นี่แหละครับโคไนซี่แหละท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์โคไนซี่นี่ ดูซะ วาบวาบ ต้นตัวเมียนะครับนะราคาถูกๆไปจะจะประหยัด ราคาจับต้องกันได้นะ นี่นะครับติดป้ายเห็นนะโคไนซี่นะครับ ต้นสวยต้นใหญ่ต้นอวบต้นแม่ต้องใช้ลังใหญ่ส่งไปแล้วตอนนี้ ลังเล็กส่งไม่ได้ละ ลังยาวลังใหญ่ไปฟรีค่าจัดส่งให้ท่านไปนะครับ ฟรีค่าจัดส่งเร่งๆรีบๆกันไปนะท่านผู้ชมนะ เร่งๆรีบๆกันไปจะได้ของดีๆไปนะครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน